สวัสดีค่ะ มาแกะสลักกันจ้า อากาศดีแฮง จะบอกให้เด้อจ้า เพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ ก็เลยอากาศดีๆ จ้า เวลาเริ่มเลยนะจ้า เฮาแกะนี่กันเนาะจ้า
คือเรื่องจริงหรือว่าฝันไป เธอเป็นใคร ทำไมช่างเหมือนในฝัน เพียงแรกพบสบตา ก็รู้ว่าคือคนนั้น คนที่อยู่ในฝันเรื่อยมา มองยิ่งมองยิ่งหวั่นหัวใจ จะอยู่อย่างไร หากวันใดไม่เห็นดวงหน้า เพียงเลี้ยวไปไม่เจอ เพียงเผลอกระพริบตา รู้ไหมว่าฉันแทบจะขาดใจ วอนเฝ้าวอนแสงตะวัน ขออย่าพลันเลือนดับจากฉันไป อยากจะบอกว่ารัก รักเธอ เธอได้ยินหรือยัง ฟังสิฟังว่า
แล้วจ้า ขอให้มีความสุขกับการแกะสลักเด้อจ้า บ๊ายบาย